โอเคครับน้อง วันนี้นะครับพี่กบก็ได้นำข้อสอบมาเสนออีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับข้อสอบโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตร แล้วก็ general chemistry ม.เกษตรนะครับ เรื่องอะไร เรื่องกราฟความดันไอของราอูลในบทสารละลายนะครับ ตรงเนี้ยออกสอบแน่นอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไอ้กราฟที่มีลักษณะอย่างเงี้ยออกทุกปีนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ย เวลาพี่จะทำเนี่ย พี่ก็จะตัดเนื้อหาจากคอร์สหลักมาบางส่วนนะ เพราะว่ามันอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงเลย ก็จะตัด เอาเนื้อหามาเฉพาะที่เอามาใช้กับโจทย์ข้อนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนมากกว่านี้ มีข้อสอบมากกว่านี้นะครับ เรียนละเอียดมากกว่านี้ก็สามารถลงคอร์สหลักกับพี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสอนสดหรือว่าซื้อคลิปก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ เรามาดูกัน โจทย์ข้อนี้ 2 คะแนนเป็นข้อสอบออนไลน์นะครับ เขาบอกว่า กราฟแสดงความดันไอของสารละลาย ซึ่งได้จากการผสมของเหลว A และ B ถามว่าข้อความใดผิด นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย เรามาดูตัวกราฟความดันไอของราอูลก่อน ความดันไอของราอูลเนี่ยนะครับ กราฟของมันจะเป็นการพลอตระหว่างค่าความดันไอในแกนตั้ง หรือว่าแกน y แล้วก็เศษส่วนโม ของสารตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ที่มีอยู่ในระบบ อาจจะเป็นเศษส่วนโมของ A หรือของ B ก็ได้ ได้ทั้งคู่นะ เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง อย่างข้อนี้เขาเรียกว่าเป็นเศษส่วนโมของ B นะ ก็จะเริ่มจาก 0 ไป 1 นะครับ โจทย์ก็จะถามว่า 1 ข้อความใดผิด เส้น Z เป็นเส้นที่แสดงความดันไอรวมของสารละลาย AB ตามกฎของราอูล การที่เราจะรู้ว่า Z เนี่ยถูกหรือผิดเนี่ย พี่จะมาอธิบายเส้นก่อนในกราฟนะครับ ว่าเส้นของใครเป็นของใครนะครับ เวลาที่น้องจะติ๊กเส้นในกราฟนะ ให้น้องดูเศษส่วนโมก่อนเป็นอันดับแรก เศษส่วนโมเขาใช้ของใครเขาใช้ของ B ถูกต้องป่ะ ดังนั้นจำไว้เลย เส้นแรกที่มีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวา จำไว้นะครับ เส้นที่มีความชัน slope ขึ้นจากซ้ายไปขวา มันจะเป็นเส้นของสารที่ใช้เป็นเศษส่วนโมนะครับ เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะบอกว่า 2 เส้นนี้เส้นตรงเนี่ยที่เฉียงขึ้นกับเส้นโค้งที่เฉียงขึ้นตรงนี้นะครับ เส้น W กับ T เนี่ยมันเป็นเส้นของ B นะครับ เป็นเส้นของ B นะ พี่ก็ติ๊กว่า 2 เส้นนี้เป็นความดัน I ของ B แล้วกันนะ เป็น PB นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตดูว่ามันมีอยู่ด้วยกัน2แบบสำหรับ B ก็คือเส้นตรงกับเส้นโค้งนะครับ เส้นตรงเนี่ยหมายถึงเป็นความดันไอที่เป็นไปตามทฤษฎีของราอูลเห็นป่ะมันจะไม่มีการเบี่ยงเบน ก็เป็นความดันไอในอุดมคตินั่นเอง นะครับ ย้ำนะเส้นตรงเนี่ยไม่มีการเบี่ยงเบนก็จะเป็นความดันไอในอุดมคติ ส่วนเส้นโค้งอันนี้เป็นสารละลายจริงก็คือเป็นความดันไอของ B จริงเห็นป่ะมันจะมีการเบี่ยงเบนนะครับ เรียบร้อย ได้ B ละเหลือ A อ่ะ A คือเส้นไหน A ก็จะสลับกัน เป็นเส้นที่มีความชัน slope ลงจากซ้ายไปขวาก็คือจากซ้ายไปขวาแล้วทิ่มลงเงี้ย เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้2ตัวนี้นะครับ y กับตัวเนี้ยy กับ u เนี่ยก็จะเป็นความดันของ PA คือของอีกตัวหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้าเส้นตรง ก็เป็นความดันไอของ A ตามกฎราอูล คือความดันไอตามทฤษฎีส่วนเส้นโค้งก็เป็นความดันไอของสาร A จริงๆนะครับผมหรือว่าจากการทดลองก็ได้นะบางครั้งโจทย์พูดนะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เจ้า จุดบนสุด นะครับจุดบนสุดของทั้งเส้น PB และ PA เนี่ยเขาเรียกว่าความดันไอบริสุทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดบนสุดของเส้น PB นี่คือจุดนี้จุดบนสุดของ PB เนี่ย จุดนี้นะครับใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะ B ต้องเกี่ยวข้องกับสีแดง จุดบนสุดของเส้นของ B เนี่ยเราเรียกมันว่าความดันไอบริสุทธิ์หรือว่า PB0 นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ PB0 มันก็จะเท่ากับ400นะครับ ต่อไป จุดบนสุดของเส้น A ก็เรียกความดันไอบริสุทธิ์ของ A นะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวย่อมี0อยู่ด้านบนเป็น PA0 นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น600นะครับผม ต่อไป เส้นที่ลากจากจุดความดันไอบริสุทธิ์โยงกัน คือเส้นอะไร Z กับ R เห็นป่ะลากจากจุดความดันไอบริสุทธิ์นะครับของ A กับของ B ชนกัน ตัวนี้แหละพี่ให้เป็นสีม่วงนะเขาเรียกว่าเป็นเส้นความดันไอของสารละลายรวมนั่นเองนะครับก็คือเป็น PAB PAB เนี่ยก็หมายความว่าเป็นเส้นของสารละลาย ในระบบ ที่ได้จากการผสมกันแล้วนะครับ ไอ้เส้นตรงเนี่ยก็เป็น ความดันไอของสารละลายตามกฎราอูลนะเพราะว่าไม่มีการเบี่ยงเบนส่วนเส้นโค้งนี่ก็เป็นสารละลายจริงตาม การทดลองนะครับผม พอได้ตรงนี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเรียนในคอร์สหลักของพี่จะละเอียดกว่านี้นะน้องจะเข้าใจมากกว่านี้เพราะตัวอย่างจะเยอะกว่า เขาบอกว่า ข้อ 1 เส้น Z เป็นความดัน I รวมของ AB ตามกฎของราอูลจริงไหม เส้น Z เนี่ย เราติ๊กมาแล้วว่าเป็นความดัน I รวม AB จริง ประโยคแรกเนี่ยจริง แต่ว่ามันไม่ใช่ตามกฎของราอูลนะ เพราะว่ามันมีการเบี่ยงเบนนะครับ ถ้าเบี่ยงเบนเนี่ยก็คือจากการทดลองนะครับผม เส้นที่เป็นไปตามกฎของราอูลจริงๆคือตัว R นะครับ นี่ PAB แล้วเป็นเส้นตรงเนี่ยคือเส้นสารละลายตามกฎราอูลเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเนี่ยก็ผิดเลยนะครับ Z นี่เป็นของสารละลายจริงนะครับพี่ก็ติ๊กไว้ว่าตัวนี้เป็นสารละลายจริง 2 ความดัน I บริสุทธิ์ของ A มากกว่า B จริงป่ะ ความดัน I บริสุทธิ์ดูตรงไหน ก็ดูตรงปลายสุดของเส้นนะครับ เห็นว่าของ A 600 ของ B เท่าไหร่ B 400 ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ถูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าความดัน I บริสุทธิ์เนี่ยนะครับ A มากกว่า B อันนี้ถูกต้องนะ A 600 B 400 นะครับ อันนี้คำตอบที่ถูกนะครับ ต่อไปเขาบอกว่า B มีจุดเดือดสูงกว่า A จริงไหม นี่ตรงนี้คำพูดนี้สำคัญนะครับจำไว้เลยนะครับว่าจุดเดือดเนี่ยนะครับ จะสวนทางกับความดัน I บริสุทธิ์นะครับ นี่จุดเดือดจะสวนทางกับความดัน I บริสุทธิ์นะครับ ในที่เนี้ยเขาบอกว่า B จุดเดือดสูงกว่า A แสดงว่า B เนี่ยมีความดัน I บริสุทธิ์ต่ำกว่า A ถูกต้องไหมคำตอบก็คือถูกต้องนะครับว่า P เนี่ยมีความดัน I บริสุทธิ์ต่ำกว่า A นะครับ นี่ถูก เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการเกิดสารละลาย AB มีเดลต้า H มากกว่า 0 จริงหรือเปล่าคำตอบก็คือเวลาที่เราจะดูเนี่ยนะครับว่าเดลต้า H มากกว่า 0 หรือว่าน้อยกว่า 0 เนี่ยให้เราดูความโค้งนะครับ ความโค้งเนี่ยที่มันโค้งไปจากเส้นปะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นโค้งขึ้นจากเส้นปะเห็นป่ะอย่างข้อนี้เขาเรียกว่าโค้งขึ้น โค้งขึ้น โค้งขึ้นเนี่ย อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการละลายแบบที่เดลต้า H มันเป็นบวกหรือว่าดูดความร้อนนะครับ ดูดความร้อนเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าเดลต้า H มันก็จะมากกว่า 0 นะครับ อีกแบบนึงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นการละลายที่เบี่ยงเบนทางลบเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้น้อง ก็คือว่าเรามีเส้นตรงนะสมมุตินะเรามีเส้นตรงเนี่ยไอ้พวกสารละลายจริงมันจะโค้งไปข้างล่างแทนนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่ลากให้ดูนะสมมุติเนี่ยนะครับ เห็นปะมันจะโค้งลากไปข้างล่างนะครับ รวมทั้งไอ้เส้นที่มันเป็นลากโยงกันด้วยเนี่ยนะครับ มันก็จะโค้งไปข้างล่าง ถ้าเกิดว่ามันโค้งไปข้างล่างอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการละลายที่ delta H เป็นลบนะครับ ลบก็คือ คายความร้อนนะครับ คายความร้อนนี่ delta H มันก็จะน้อยกว่า0นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ 4เขาบอกว่าการละลายของ AB เนี่ยมี delta H มากกว่า0หรือว่าเป็นบวกจริงหรือเปล่าคำตอบก็คือ เส้นความดันจริงมันโค้งขึ้นหมดเลย ถูกต้องป่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นบวกถือว่าถูกต้องนะครับ ใช้สีแดงดีกว่า ต่อไปอันที่ 5 H เป็นความดัน I ของ B ตามกฎของเฮนรี่จริงไหม เส้นของเฮนรี่เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเส้นที่ขึ้นจากมุมทั้งสองด้าน นะครับ ถ้าขึ้นจากมุมเนี่ยสัมผัสเส้นโค้งของใครก็จะเป็นเส้นเฮนรี่ของคนนั้น อย่าง H เนี่ยนะครับ เส้นที่ขึ้นจากมุมเนี่ยสัมผัสเส้นโค้งของ B ใช่ไหม H เนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้น เฮนรี่ ของ B นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ลากเส้นโค้งเนี่ย สัมผัสขึ้นมาด้านขวามือเนี่ยก็คือสัมผัสเส้นโค้งของเจ้า A ใช่ไหมสัมผัสเส้นโค้งของสาร A เนี่ยตัวเนี้ยไอ้เส้นแดงเนี่ยก็เป็น เส้น เฮนรี่ของ A นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นเฮนรี่เนี่ยดูให้ดีว่ามันลากจากมุมแล้วมันสัมผัสเส้นโค้งของความดัน I ของใครนะครับ สัมผัสของใครก็เป็นของคนนั้น ดังนั้นเนี่ย H เนี่ยเส้นเฮนรี่สัมผัสกับของ B ก็เป็นเส้นเฮนรี่ของ B อันนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นก็ถามว่าข้อใดผิด ข้อนี้ก็ตอบไปเลยว่าเป็นข้อที่ 1 นั่นเอง โอเคครับน้อง แต่ว่าข้อสอบข้อนี้จริงๆแล้วถ้าใครเรียนกับพี่นะมันทำได้อยู่แล้วนะครับ เพราะพี่มีตัวอย่างให้เยอะกว่านี้นะครับ รับรองว่าไม่พลาดนะครับสำหรับเคมีล่วงหน้ามอเกษตร แล้วก็ general chemistry มอเกษตร โอเคครับสำหรับความรู้ที่ให้วันนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อน้องไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พี่มีข้อสอบใหม่ก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ โอเคครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับฟัง